เมื่อช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา มีทหารที่ไปลาดตระเวนแล้วก็ไปโดนกับระเบิดนะครับ คือเป็นกับระเบิดใหม่นี่แหละ ที่กัมพูชาเนี่ยเอามาวางไว้เอามาฝังไว้นะครับ คือตอนที่ก่อนหน้านี้ตอนที่กัมพูชาเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ แล้วก็วางกับระเบิดไว้นะครับ จุดนี้เนี่ยเมื่อก่อนไม่ได้มีปัญหา แต่ว่าตอนนี้เท่ากับว่าแทบจะทุกจุดแหละที่อาจจะต้องเน้นย้ำกำลังพลในพื้นที่ว่าเวลาลงไปลาดตระเวนอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังเรื่องของทุ่นระเบิด เพราะว่าครั้งล่าสุดเนี่ยที่เพิ่งเกิดขึ้นทำให้ทหารไทยบาดเจ็บอีกสามนายนะครับ หลังจากเกิดเหตุพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบก บอกว่าเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม จริงๆเป็นเส้นทางที่ไทยเนี่ยใช้ส่งกำลังบำรุงอยู่เป็นประจำ ตรงบริเวณรอยต่อโดนอ่าวกฤษณานะครับ ทีนี้มันมีหลักฐานที่ชัดเจนว่าเป็นระเบิดใหม่ เชื่อมโยงว่าเกิดจากฝั่งกัมพูชา ไม่ต่างจากการใช้อาวุธโจมตีกับไทยโดยตรง และเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความไม่เป็นสุภาพบุรุษ เป็นการต่อสู้ด้วยวิธีที่ไม่มีเกียรติ ไม่มีศักดิ์ศรี และตั้งใจละเมิดอนุสัญญาออตตาวานะครับ ก็คือเป็นอนุสัญญาที่ว่าด้วยการห้ามใช้หรือว่าการวางทุ่นระเบิด คนไทยก็ไม่ได้อยากจะเห็นภาพที่เกิดขึ้นนี้นะครับ แต่ว่าต้องมาเจออีกแล้วคุณผู้ชม เพราะว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย มีทหารสามนายที่พอบาดเจ็บนะครับ ต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลค่ายสัมประสิทธิ์ที่ประสงค์อุบลราชธานี จ่าสิบเอกธานีพาหา ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าซ้ายท่อนล่างขาด พลทหารภาคภูมิชัยสุระ บาดเจ็บที่แขนแล้วก็ด้านหลัง พลทหารธนันชัยไกลวง ได้รับแรงอัดจากระเบิด บาดเจ็บที่แก้วหู ชาวบ้านก็บอกว่าเออเห็นภาพแบบนี้แล้วคือสะเทือนใจนะครับ ทั้งๆที่เหมือนกับเพิ่งจะผ่านการประชุม จี บี ซี จบไปแล้วเนี่ย ไม่ควรจะมีภาพเนี่ย พาทหารส่งโรงพยาบาลแบบนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งในอดีตเนี่ยคุณผู้ชมครับ เรื่องของการตรวจสอบพื้นที่ เกี่ยวกับการมีทุ่นระเบิดหรือไม่เนี่ยนะครับ ของฝ่ายไทยเนี่ยเราเคลียร์ไปเยอะมากแล้ว เส้นทางนี้ก็คือเคลียร์ไปแล้วเหมือนกัน จู่ๆทหารบ้านเราไปเหยียบกับระเบิดอีก เพราะฉะนั้นเชื่อว่ากัมพูชาเนี่ยลอบเอามาวางไว้นะครับ ตั้งแต่เกิดความตึงเครียดที่ช่องช่องบกเมื่อ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ทีนี้เนี่ยนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าข่าวทหารไทยไปเหยียบกับระเบิดเนี่ยครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่มันคงยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วทำอะไรที่ทำให้เราเชื่อว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายที่เอา พี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มา พี เอ็ม เอ็น สอง มาวางไว้ก็ก่อนหน้านี้ก็มีพงมีภาพ ตอนที่ถ่ายภาพแล้วก็เจอไอ้พวงทุ่นระเบิดที่กัมพูชาเขาเอาไปวางไว้ตรงบริเวณด้านหน้าของปราสาทตาควายนะครับ
ครับ
แต่ถึงแม้จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีภาพหลักฐานที่ชัดเจน
อืม
ถึงแม้ว่าจะมีข้อบ่งชี้ต่างๆมากมาย แต่กัมพูชาที่ผ่านมามักจะปฏิเสธ ว่าไม่ได้เป็นฝ่ายเอาทุ่นระเบิดมาวางไว้ แล้วล่าสุดยังย้ำด้วยซ้ำว่าไม่เคยละเมิดอนุสัญญาออตตาวาเพราะว่ากัมพูชาก็เป็นภาคีของอนุสัญญานี้นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้ทางการไทยเราก็เตรียมที่จะทำหนังสือประท้วงแล้วก็ชี้แจงฟ้องโลกนี่แหละ
อืม
ฟ้องประชาคมโลกให้ได้รู้นะครับว่ากัมพูชายังคงตุกติกยังคงมีเรื่องของการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเอามาวางไว้ในพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ลาดตระเวนของทหารไทยเพราะฉะนั้นท่าทีของกัมพูชาไม่มีความจริงใจในการแก้ปัญหาโดยสันติวิธีนะครับและดูเหมือนว่าที่ผ่านมาเป็นการลวงโลกเล่นละครลวงโลกตบตาประชาคมโลกเพื่อเรียกคะแนนสงสาร
อื้อฮื
นะครับนี่คือเหตุการณ์ที่แบบอ่ะเท่ากับยังวางใจไม่ได้นะฮะ
อ ครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ